ตาย
ค่ะ
เป็นไงบ้างตลาดใกล้ปิดตลาดแล้วมีข้อสังเกตอะไรบ้าง
ตลาดณตอนนี้นะคะก็คือนั่งดูตลาดมาเนี่ย ก็คือ
อืม
เราแต่ละตัวที่ไล่ดูนะคะก็คือแบบลงมาแล้วไม่ค่อยมี new low เลยอะพี่เปียก
อืมอืมอืม
อย่างเช่
อืม
นเอาแบบตัวโรงไฟฟ้าเมื่อวานก็ได้
เออ
บีกิมอะค่ะไล่ขึ้นไปสูงๆเลยนะ
อืม อืม
ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ22.50 บาทเลยนะแต่ตอนท้ายตลาดเนี่ยทุบลงมา
อืม เออ
ทุบลงไปถึง25เลยนะ
เออ
เราซื้อมาขายไปซื้อขายไปแบบวันนี้ค่ะวันนี้เปิดเช้ามาเนี่ย21.7
อืม
แล้วไล่ขึ้นเลย
อืมอืมอืม
ไล่ขึ้นไป 22.5 ตอนบ่ายมาเปิด 22.3 เนี่ย
อืม
แล้วก็ตีกลับขึ้นมาจะใกล้ทะลุเส้น50วันแล้วอะค่ะ
อืมมันแปลว่า
คือแล้วก็ GPSC เหมือนกัน
อืม
สองตัวเนี้ยก็คือแบบเหมือนยังไม่ให้ขึ้นเก็บของไม่ครบหรืออะไรก็ไม่รู้อะจะย้อนกลับมาแต่ไม่มีโลเลยทุกตัวเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
ส่วนตัวนำตลาดในหุ้นชุด A อย่างตัว Advance นะคะ
อืม
ก็คือ เล่นวันละ4 บาทตลอดเลยนะเปิดแล้วก็ไม่หลุดราคาปิดของเมื่อวาน
อืม อืมอืม
แล้วก็ดันขึ้น แต่จะเป็นแบบซึมขึ้นนะ
อืมอืมอืม
คือขึ้นไปแล้วก็เทลงมาแล้วก็มีคนเก็บไม้ใหญ่ๆแบบไม้ละ หมื่นหุ้นสอง หุ้นไม้ใหญ่ๆเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
ประมาณนี้รวมถึงตัว
โอเค
BBL ด้วยก็ค่อนข้างแข็ง
อืม
ค่อยๆซึมขึ้นมาเรื่อยๆอย่างวันนี้ค่ะวันนี้มีตัวทุบลงมาหลายตัวเนาะ MTC เนี่ยทุบลงมา
อืม
เปิดแล้วก็ทุบลงมาตอนช่วงบ่ายนะคะลงไปถึง
อืม
40.25 เลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวอะประมาณ5
อืม
นาทีได้ค่ะ
อืมอืม
ดันขึ้นมา 42 แล้วเนี่ย
อืมอืมอืมคือวิธีการเดียวกันหมดเลยวิธีการเดียวกันหมดเลยที่เห็นอยู่ตอนนี้
แล้ว วิธีการเดียวกันหมดเลยแล้วก่อนพุ่งจะขึ้นนะ
อืม
ก็คือจะทุบไล่ของไปก่อนให้คนออกไปก่อนอะ
อืม อืมอืม
ใครไม่มั่นใจเอาออกไปก่อนเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็เก็บแล้วก็รวบ offer ขึ้นหมดเลยเคาะขึ้นเคาะขึ้นตลอดเลยอะค่ะตอนนี้ที่เห็นสัญญาณนะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องรีบทยอยสะสมหุ้นแล้วนะคะณตอนนี้ค่ะ
อืม อืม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 
แล้วก็แต่ละตัวก็จะเริ่มประกาศผลประกอบการแล้วใช่ไหมคะเริ่มจากแบงก์ก่อน
อืม โอเค
แล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มอื่นๆนะคะพี่เปียกส่วนปันผลเนี่ยจะประมาณเดือน9เดือน10ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมอืม คือ
ก็ตัวที่นำมาหน้านี้อย่างพวก CPF ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือขึ้นมามี new high หมดแล้วเนี่ยเขย่าไม่ลงเลยนะ
อืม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 
ไม่มีโลแต่ก็ค่อยๆซึมขึ้นนะคะ
อืมอืม
มันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนจะยังไม่ไป หรือตัว WHA เนี่ยก็ทุบลงมาหนักเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลงหลุดต่ำกว่า 4.78 อะค่ะ
อืม
ก็เล่นกรอบอยู่ประมาณ 5 บาทเลยประมาณนี้ค่ะพี่เปียก
คือพูดง่าย
หลายๆตัวเลยอะค่ะณตอนนี้ของตลาดนะคะ
คือพอ
ค้าปลีกด้วย
อืม โอเคตายเห็นว่ามันแข็งแรงหลายตัวเลยนะทุบลักษณะนี้เหมือน
ใช่ใช่เห็นแข็งแรงหลายตัวก็คือไม่มีโลประมาณเนี้ยค่ะ
ทุบเก็บของเนอะเหมือนทุบเก็บของ
ในตัว หุ้นใหญ่ๆอะค่ะ
เหมือนทุบเก็บของไหม
ใช่ใช่ความรู้สึกเหมือนเก็บของ
โอเค
รวมถึงปูนใหญ่ก็ด้วยนะคะตอนนี้ค้างอยู่เลยนะ 230
อืม อืมอืม
อย่างที่ครั้งที่แล้วที่มาบอกว่าตรงโซน223อะค่ะ
อืม
ยังไม่เห็นเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ที่ผ่านมาเนี่ยนั่งดูเนี่ยก็พักตัวอยู่ประมาณ230มาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ
โอเคโอเค
ส่วนตัวพวกกลุ่มพลังงานนะคะ ก็มีการลงมาตามราคาน้ำมันนะคะ
อืม
แต่ก็ไม่มีตัวไหนที่แบบทุบลงไปแรงๆนะ
อืม
PTTGC โลก่อนหน้านั้นประมาณ29เนาะ
อืม
ตอนนี้ก็แบบ30 31 30ยังไม่ได้หุ้นเลยค่ะ
อืมอืมอืมโอเคโอเค
แล้วก็ปันผลค่อนข้างดีด้วยนะคะตัวนี้
อืมอืม
ส่วนท็อปก็ลงมาตรงโซนแนวรับทดสอบอยู่ประมาณ 52.75 ค่ะ
โอเคโอเค อย่างนั้นอย่างนั้นแนะนำใครอยากซื้อก็ซื้อซะนะถูกไหม
ประมาณนี้ค่ะพี่เปียก เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะก็คือใครสนใจ หุ้นที่จ่ายปันผลดีหรือว่าหุ้นที่โดนทุบมาแรงๆอะค่ะ
อืม
ก็เป็นช่วงทยอยสะสมหุ้นได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับต่ายครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ